บางไปไหนก็อย่าไปนานๆเร่งไอ้นี่คือเป็นเรื่องคุยกันภายใน เนาะมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีกิตาบมาบอกแต่นบีมาบอกอาชิรูฮุนนะบิลมารูฟเราต้องอยู่กับสามีภรรยาของเรานั้นอย่างดีที่สุดอย่างเผื่อนรู้ใจ อย่าอยู่เป็นคนแปลกหน้า นะกินคนแห้งกินคนห้นนอนคนแห้งไปในไม่แรงทำอะไรไม่พอเขาหวานนั่นนะนั่นคือเขาเรียกคนแปลกหน้าแล้วไอ้นั่นคือเราคุยกันให้เข้าใจ มีการคุยถ้าสมมติว่าเราคุยไม่ได้เราก็คือให้คนอื่นมาคุย เนาะเพราะว่ามันมันไม่ถึงขั้นร้ายแรง สามารถคุยได้แต่คนที่เป็นผู้ชายก็ต้องใส่ใจในเรื่องประเด็นนี้เหมือนกัน เพราะบางทีโดยบอกยิ่งคนที่อยู่ในทองนั้นจะต้องต้องการได้รับการดูแลเต็มที่นะนะเพราะคุณทองอ่ะถึงแต่อยากแปลกๆอยากสมเมามาไงอย่างกันเล่าอยากสมเมาอยากลูกเลือดอืมมาทองนั่นแต่อยากห้องเปรียวๆเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าสามีอยู่ที่บ้านนั้นพอได้ปรับไปขึ้นลูกเลือดให้ปานนั้นแล้ว แต่ถ้าว่าไปดึกลบดึกลบดึกปนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะในส่วนตรงนี้นี่เราจะต้องดูแลครอบครัวของเราโดยดี ต้องเอาใจใส่ เนาะแต่ถ้าสมมติว่าเออติดเผือนแรงอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันละติดนั้นไม่รู้ไปติดเรื่องอะไรยังก็ต้องสืบเหลาเลยว่าไปไปทำอะไรไปไปเรื่องของติดอะไรกันแน่เข้าใจไหมตรงนี้คือจะต้องต้องต้องคุยกัน แต่ในหลักศาสนาคือในเหมือนนอฟกาซอฮีนอฟกาบาตินปรอบไอ้นี่คือเราก็ไม่สามารถไปฟ้องร้องอะไรได้แต่นี่มันเป็นเรื่องของการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับเนาะขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ครอบครัวทุกครอบครัวครอบครัวคำโต๊ะครูครอบครัวคุยก่อนนอนเนี่ยให้เป็นครอบครัวที่เห็นอกเห็นใจกันซึ่งกันและกันเมื่อเราเป็นผู้ชายเวลาตกงานนั้นกากากาเราก็ต้องการการเห็นใจจากภรรยาเหมือนกัน แต่พอเมียถามเราอยู่ผือไหลงานไม่ทำตัวอื่นก็ทำงานกันตั้งปีบัดนี้บางทีเวลาห้างานไม่ได้มันห้าอยากบ้าง เราไปห้างานก่อสร้างเขาว่าคนเต็มเลว พอไปสมัครเคอรี่เขาว่าคนเต็มเลว นะเพราะตำแหน่งมันมีไม่มาก นะบางทีเราก็ต้องเปิดโอกาสเออไม่มีงานที่เดือนนี้เดือนแต่ไม่ใช่ว่าคือไม่ทำงานอันนั้นไม่เอา ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันก็นะบางทีคนยิ่งเงินต้องปลดต้องหูเอาไปขายก็มีนั่นเพื่อว่าเขาเรียกว่ารักษาสถานะครอบครัวให้อยู่ได้กินได้นั่นทอดเต้าหู้ไปขายก็มีพี่น้องครับ เวรนี่ทอดหมดเลยเลี้ยงครอบครัวบางทีเข้าใจในบริบทว่าณตอนนี้สามีของเรานั้นตกงาน แต่ถือว่าทำงานได้ก็มาสื่อเว้นลบได้แล้วอันนี้ต้องคุยต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะแต่ถ้าว่าเออเราห่างเหินอะไรแบบนี้ก็เลยแต่มันต้องมีความเข้าใจว่าอาชิรูฮุนนะ บิลมารู นะเราต้องให้อาหารเมื่อเรากินอาหารแบบไหนเราก็ต้องให้ภรรยาของเราแบบนั้นเพราะฉะนั้นผู้หญิงบางคนมีสองแบบแบบที่หนึ่งได้แต่งงานด้วยรักไอ้แบบนี้คุยกันได้ง่ายมั้ม แบบมันรักกันก่อนนะโอ้ยแบบนี้ทำไรกันลวงหน้าหมดดู ฉุดไปห้าเองพอแม่นี่หนังมันหัวโตนะทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรมันรักกันนะ พอรักกันออกแบบเองนะพี่อ่านี่นี่ปัญหานึกว่ากันลาว แต่พอเวลาโลวิ่งมาหาอิหมัมเวลาโลไปหาคนนั้นคนนี้แต่ตอนเหลือเหลือกันเอง โอ้จัดการออกแบบเองหมดคิดเองทำเองหมดเลยห้ารู้ไม่ว่าข้างหน้าที่เจออะไรไม่จะนึกออกอ่ะ อันนี้มันกันลาแบบรักกันเองแบบที่สองพอไอ้แบบนั้นคุยกันได้คุยได้แต่เรื่องอื่นไม่รับรองว่าที่ไปโรดมา พอคิดเองทำเองแบบที่สองคือพอเมห้าห้า บางทีนิดกัน บิซันฟังนูกับบิซันฟังนี้นิดกัน หายกันพอเห็นว่าเออลูกบ่าวนี่ก็เรียนจบมาลูกสาวนี่ก็เรียนจบมาหายแต่บางทีเด็กมันไม่ทุกสเปคก็เรียก มันติคีฮอนด้าเวฟ อ่ามันติคีฮอนด้าเวฟถึงเราไปซื้อรถไอ้นู่ไฮอ่ะ เอออะไรนะไปซื้ออะไรนะไปซื้อฟีโน่ไฮมันนี่ไม่เอาอ่ะ มันไม่จบแค่ฟีโน่มันติคีรถใจเกียร์อืมมันนี่ แต่เกณฑ์เกณฑ์เคกันไปก่อนบางทีอาจจะอาจจะไม่ได้คุยกันในส่วนตรงนี้อันนี้ก็ต้องปรับความเข้าใจ เนาะอัลลอฮุลมุสตาานอะลามาตาซิฟูนไม่มีอะไรเนาะหลังจากนั้นเนาะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
นี่ก่อนไปบ้านนี่จะดูได้เลยนะ